ถึงแล้วครับสุขเต็ม10 คิดถูกคิดผิดเนี่ยทำไมคนเยอะอย่างนี้ เมื่อเข้างานคุณจะได้ตามนะครับ ไปผ่านจุดคัดกรองก็ยังสวย เมื่อกี้คนเยอะมากตรงจุดคัดกรอง แคบ กำลังขึ้นสู่ตัวสะพานครับ นี่เป็นหน้าห้องน้ำคนก็เยอะเหมือนกัน ตอนนี้อยู่บน ตีนสะพานแล้ว ทศม ราชา สะพานร10โอ้ดูคนสิ อภิมหาคน วันแรกคนไม่ค่อยเยอะทำไมวันนี้มันเยอะจังเลย บรรยากาศอยากเห็นบรรยากาศข้างบน อันนี้แค่เดินขึ้น ใกล้ถึงแล้วครับจุดสูงสุดของมัน ประมาณอีก200 เมตร ตอนนี้ผมอยู่บนสะพานทศม ราชัน เอ๊ะชื่ออะไรวะ ถึงแล้วครับ สะพานทศมราชัน สะพานแห่งไหนของประเทศไทย ที่เขาบอกว่าสถาปัตยกรรม ที่สวยในเรื่องของแสงและสี ดูผู้คน ที่มาดู วิวต่างๆเยอะมาก ไม่คิดว่าจะเยอะป่านนี้ เมื่อตอนกลางวันยังแทบไม่มีเลย ตอนเย็นนะชักเยอะ บรรยากาศดีอากาศหนาวเลยแหละ หนาวยิ่งกว่าไปเที่ยวปายเมื่อสัปดาห์ที่แล้วอีก ไม่รู้ว่ากี่องศาหรือว่าน่าจะสัก20ต้นๆ21 22นะอากาศประมาณนี้ อากาศเย็นๆประมาณนี้ เดี๋ยว ให้ไปถึงจุดสูงสุดก่อน ถึงจะ ถ่ายวิวให้ดู ที่นี่ทศม ราชันสะพานแห่งใหม่ของ ไทยแลนด์ เก็บ ประวัติศาสตร์เอาไว้